จิงช่วยหง แผลที่คอคุณได้มาจากไหน
บอกไปแล้วไง ถูกซิปขู่ตอนใส่เสื้อ
เลิกเล่นละครเถอะ แผลที่คอคุณถูกเฮ่อไฉเสียควร ดี เอ็น เอ ของคุณตรงกับ ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในซอกเล็บของเฮ่อไฉเสีย
อย่ามาใส่ร้ายฉันนะฉันไม่ได้ฆ่าคน
ฉันไม่มีไม่มีเงิน
ไม่มีเงินอะไรมีค่าก็เอามาเอารูปป้ายนี้ก็ได้
วางลงนะราคาสูงมากชาตินี้ก็หาไม่ได้ขนาดนี้หรอกวางลงเดี๋ยวนี้
จ่ายเงินมาซะดีๆสิเอาสร้อยคอก็ได้เอามาเอามา
ไม่ได้ ไปไกลๆ
โอ๊ย นี่ กล้าข่วนฉันเหรอ ฉันน่ะซวยมากเลย เงินก็ไม่ได้แถมสร้อยยังขาดอีก
แล้วสร้อยอยู่ไหน
พอออกจากบ้านนั้นก็เอาไปซ่อมเลย
เอาไปซ่อมที่ไหน
ที่เฉิงซี ช่างชื่อหมาเฉิงฝีมือดีมากพอซ่อมเสร็จแล้วดูไม่ออกเลยนะว่าเคยขาด
คุณสนิทกับหมาเฉิงหรือเปล่า
ไม่สนิทหรอกแต่ตอนเอาสร้อยไปซ่อมน่ะคุยกับเมียเขาถูกคอกันดี คิดดูสิมีเงินแล้วยังหน้าด้านอีก ไม่ยอมจ่ายค่าชดใช้เราไม่ว่าดูสิยังทำร้ายคนอีก
อ้าวสร้อยคอพี่ถูกเขาทำขาดเหรอ
ก็ใช่นะสิตอนนั้นเรียกร้องให้ชดใช้ นี่เธอไม่รู้หรอกคนรวยเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆในบ้านมีจงขุยทองคำด้วยนะ ฉันดูแล้วเป็นทองคำแท้ อย่างน้อยก็ทองหลายบาทเลยล่ะ เปรียบเทียบกับสร้อยฉันนะต่างกันราวฟ้ากับดินตอนแรกว่าจะเอามาแทนค่าชดเชยแล้วแต่เมียเขาน่ะไม่ยอมหาว่าชาตินี้ฉันไม่มีวันหาเงินซื้อได้ ฉันก็เลยคิดว่าสงสัยเป็นของโบราณหลายรุ่น ก็เลยไม่กล้าแตะต้อง
พี่สาว เสร็จแล้วครับ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอ
อ่ะ
โอ้โหฝีมือเยี่ยมมากดูไม่ออกเลยนะเนี่ยเท่าไหร่เหรอ
เฮ้ยอย่าพูดเรื่องเงินไม่ต้องเกรงใจหรอกไปเถอะ
โอ้โหแบบนี้เกรงใจแย่เลยดีถ้าอย่างนั้นขอบคุณมากไปก่อนนะน้องสาว
ค่ะค่ะ
แล้วนี่พี่สาว
ฮะ
เท่าแกที่พูดเมื่อกี้บ้านอยู่ไกลหรือเปล่า
เอออยู่เฉิงตงสี่ห้ากิโลมั้งเป็นวิลล่าปลูกใหม่ ทำไมเหรอ
อ๋อเปล่าหรอกสมัยนี้หากินยาก
อ๋อ
บ้านเขามีเครื่องประดับเยอะนี่
อืม
ผมจะไปดูว่ามีอะไรเสียหายไหมหรือว่าอยากจะซ่อมแซมอะไรบ้างหาลูกค้าสักหน่อย
ร้านของหมาเฉิงอยู่ที่ไหน
เลขที่สิบแปดตลาดเฉิงซี